ฝนฟ้าอากาศนิดนึงครับบินวันนี้
ครับฝนฟ้าอากาศวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า
ดูแผนที่อากาศมาเลยครับเอา
มีฝนนะแสดงว่านี่เริ่มเข้าสู่พายุฤดูร้อนแล้วนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ย
ทีม งานเอาภาพที่เป็นแผนที่สีเหลืองอะครับเอาภาพนี้ขึ้นมา
เนี่ยครับเพราะว่าเริ่มมีพายุฝนเข้ามานะครับพื้นที่
ดูภาคเหนือครับ
ภาคเหนือนะครับภาคเหนือนี่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า มี 30% ของพื้นที่เลยนะครับสำหรับฝนนะครับกลางวันก็มีฟ้าหลัวนะครับแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับนี่คือภาคเหนือภาคอีสานหนักหน่อยนะครับฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีลมค่อนข้างที่จะแรงดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับอุณหภูมิสูงสุดแต่ละวันนะครับอยู่ที่34องศาเซลเซียสนะครับ
ครับ ครับ
ต่ำสุดอยู่22นะครับมาที่ภาคกลางมีฝน30%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงนะครับอุณหภูมิก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ33ถึง34องศาเซลเซียสนะครับภาคตะวันออกนะครับฝนเยอะทีเดียว 60% ของพื้นที่นะปราจีนสระแก้วนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดแถบนั้นนะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงส่วนภาคใต้ครับภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนะครับ40%ของพื้นที่โดยเฉพาะทางฝั่งอันดามันเนี่ยเขาบอกว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่งที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะครับอุณหภูมิ 32-34 องศาเซลเซียสส่วนกรุงเทพเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนบางพื้นที่ด้วยนะครับ 30% ของพื้นที่อุณหภูมิเนี่ยทะลุสูงไปถึงสูงสุดเนี่ย37นะครับพี่ถนอม
ครับ
37 องศาเซลเซียสครับ
37 ก็เท่าอุณหภูมิร่างกาย
ครับ
คนก็37 องศาถ้าเกิน 37ก็มีไข้ต่ำๆแล้วนะครับดูแผนที่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ
มันก็จะร้อนหน่อย ฮะ
นี่คือภาพแผนที่วันนี้แผนที่อากาศวันนี้สีเหลืองคือพื้นที่จะที่เขาให้ภาพบรรยายว่าเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางถ้าสีแดงนี่เสี่ยงภัยสูงนะครับ นี่คือตัวเลขวันนี้นี่คือวันนี้วัน
ของวันนี้เลย
นี้วันที่เท่าไหร่
19ครับผม
19ย้อนกลับไปดูวันที่18เมื่อวานหน่อยครับทีมงานครับ
อ๋อ
เมื่อวานครับนี่เมื่อวาน
โอ้
ใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยสีแดงอยู่ภาคตะวันออกภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะบางส่วนนะเห็นไหม
ครับ
ถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับ
วันที่17ครับ
นี่ก็สีเหลืองเป็นแบบนี้ถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับ
ไอ้
นี่เห็นไหมให้ดูย้อนกลับไปให้ดูไปอีกวันนึงนะครับ
16
นี่ เห็นไหม
คือ จากภาพเราจะเห็นว่าแต่ละวันเนี่ยมันสลับกันไปสลับกันมา
ใช่
ไม่นิ่งเลยนะ
ทีนี้อันนี้คือวันที่15มีนานะภาพนี้นะไปดู16ครับทีนี้16มีนา
ครับ 16
นี่16แดงมา17ครับ17นี่17 18 ครับ
แทบจะไม่มีฝนเลย
18นี่18และ19วันนี้ครับ ไล่ดูตามนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าดูจากนี้ก็คือว่ามันเป็นผลดีนะว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะครับฝนตกลงมาก็ให้ความเย็น
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วยเติมน้ำทุ่งน้ำท่าเพื่อการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างแต่ที่สำคัญทีมงานขอภาพหน่อยได้ไหมที่ศรีสะเกษขุขันธ์นะที่หลวงพ่อไปยืนค้ำเสาเต็นท์กันอยู่นั่นน่ะ ใน TikTok อ่ะ นะครับที่ขุขันธ์ศรีสะเกษนะเพราะงั้นตรงนี้ต้องระวังนะเวลาเขาเตือนเนี่ยนะ เนี่ยดูสิครับ นะฮะลมพัดปลิวอย่างนี้เลยน่าจะเป็นงานวัดเลยนะไม่ใช่งานโยมนะแต่ว่าหลวงพ่อมาอยู่กันนะ
นี่คือ ใช่นี่หน้าร้อนนะ
ใช่ดูมาอย่างนี้เวลากรมอุตุนิยมวิทยาเตือนนะระวังลมกระโชกนะครับระวังลูกเห็บพายุฝนนะ
เออดูสิ เออ
ครับนี่มันพัดซัดไปอย่างนี้เลยนะครับนี่พัดลมเขาไม่ได้เปิดไฟนะเนี่ย
ไม่ได้เสียบปลั๊กนะแต่หมุนเองได้ ใช้ลมธรรมชาติ
ดูสิครับเนี่ยไล่ภาพไปดูก็จะเห็นว่ามีที่เป็นหลวงพ่อยืนค้ำอยู่ไหม
ครับ
มีนะที่หลวงพ่อยืนกันหลายรูปนะ
มีครับเมื่อกี้ทางซ้ายครับ
ครับยืนค้ำยืนถือ
เดี๋ยวกล้องจะแพนไปนี่
นี่หลวงพ่อ
จับขาเต็นท์
ใช่ใช่ใช่
ช่วยกันจับขาเต็นท์
หลวงพ่อจับขาเต็นท์อยู่นะ
เดี๋ยวปลิว
กลัวลมจะกระโชกพาไปทั้งพระทั้งเต็นท์นะทั้งจีวรทั้งหลังคานะ
เออ
โอ้ฝนลมแรงมาก
น่าจะเป็นงานศพนะครับดูมีผ้าสีดำๆขาวๆอยู่ไหมครับ
นี่ที่อำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษนะขอบคุณภาพทาง TikTok เขาด้วยนะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูก็ประกาศเตือนกันไว้นะครับ
ครับ นี่คือคุณพระช่วยจริงๆนะ ช่วยกันจับเต็นท์
คุณพระช่วยนะ
ใช่
จริงๆก็น่าจะสวดมนต์เนาะ น่าจะสวดมนต์แต่แน่ๆก็เอามือจับก่อนดีกว่านะครับ
ไล่ฝน